เป็นเหตุการณ์ต้องบอกว่าน่าตกใจมากๆเพราะเป็นการยิงกันในโรงพักเลยคุณผู้ชมครับตอนประมาณช่วงสายวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักในสระบุรีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันลองดูภาพในจุดเกิดเหตุนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ามีรถกระบะขับเข้ามาจอดแล้วคนก่อเหตุเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นปลัดอำเภอด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ลงมือยิงผู้หญิงก็คือคุณกัลยาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแฟนสาวซึ่งนั่งมาด้วยหลังจากที่วันนี้ตัวของปลัดถากูลเองเนี่ยได้มีการนัดกับผู้หญิงเพื่อจะมาปรับความเข้าใจกันโดยจอดรถที่ข้างโรงพักสภ.วังม่วงในพื้นที่จังหวัดสระบุรีแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับเกิดการเถียงกันเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายในถากูลเนี่ยซึ่งเป็นปลัดได้ใช้อาวุธปืนยิงนางสาวกัลยาจำนวนหนึ่งนัดจนกระทั่งถึงแก่ความตายแล้วหลังจากนั้นตัวของปลัดถากูลได้เดินลงจากรถมามอบตัวกับตำรวจสภ.วังม่วงทันทีเพราะเนื่องจากจุดที่ยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือในโรงพัก ตรงข้างๆโรงพักที่เกิดเหตุนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตลองเปิดขึ้นมาสักนิดหนึ่ง มันมีภาพรถกระบะเนี่ยนะฮะของทางด้าน
ปลัด
ตัวปลัดเองเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องตำรวจได้มีการคุมตัวปลัดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อสอบปากคำถือเป็นเหตุด่วน
ค่ะ
โดยการสอบปากคำมีสื่อมวลชนทุกสำนักนะฮะเมื่อตอนหัวค่ำที่เพิ่งผ่านมามาติดตามเหตุด่วนในครั้งนี้แต่ที่น่าสนใจคือตัวในถากูลเนี่ยปลัด ไม่ปริปากพูดแต่อย่างใดขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะคุณเกียรติยงที่สระบุรีลงไปดูตรงข้างๆโรงพักสภ.วังม่วงยังเจอรอยเลือดนะฮะของคุณกัลยาเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ตรงบริเวณพื้นตำรวจต้องเอาทรายเนี่ยมากลบเพราะว่าเนี่ยฮะยิงตายคาโรงพักเลยคุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นรู้สึกว่ามันจะมีภาพตอนที่นักข่าวเขาพยายามจะสอบถามตัวผู้ต้องหาด้วยใช่ไหมนี่อันนี้คือตอนล็อกตัวปลัดมานะฮะถ้ามีเสียงลองเปิดเสียงสักนิดหนึ่งฮะ ตัวของปลัดถากูลไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นล่าสุดนะฮะรายงานข่าวจากทางตำรวจเองบอกว่าเบื้องต้นวันนี้ทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีปัญหากันมาก่อนจึงนัดมาเคลียร์ใจกันแต่ระหว่างที่เมื่อตอนเย็นจอดรถข้างโรงพักจึงได้มีการยิงทางด้านของผู้หญิงเสียชีวิตขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้ทางด้านญาติๆของฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะก็คือคุณกัลยาหลังจากได้ทราบเรื่องเราเดินทางไปที่บ้านญาติของฝ่ายหญิงซึ่งเบื้องต้นเลยเนี่ยเห็นบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาจุกอกมากๆเพราะว่าตัวปลัดเองต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ แล้วก็มีตำแหน่งใหญ่โตมีการศึกษาทำไมถึงต้องมาฆ่าน้องเขาทั้งเป็นในรถข้างโรงพักอยากให้ปลัดถากูลเนี่ยถูกประหารไปเลยเห็นบอกว่าเอาจริงคุณผู้ชมฮะเรื่องราวของปลัดถากูลกับน้องกัลยาเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยเขาเคยมีปัญหาขู่ฆ่ากันตายมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนอดีตให้ฟังเนี่ยนะฮะแต่เอาวันนี้ทางญาติก่อนญาติเนี่ยของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่าเอาจริงมันควรจะคุยกันก็ได้ไม่ควรจะต้องลงไม้ลงมือกันแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้ตัวปลัดก็เคยซ้อมคุณกัลยามาแล้ว
ค่ะ
ฟังเสียงญาติเปิดใจก่อนฮะ
ขอให้มันตายตกนรกทั้งเป็นเลย ให้กฎหมายทำให้มันถึงที่สุดเลย
เรารู้สึกยังไงเราช็อกไหมแบบเนี้ยเราเกิดขึ้นกับน้องสาว
มันมันมันจุกนะ
อ่ะพี่ระบายพูดมาได้เลยไม่เป็นไร
มันจุกมากนะ คือกฎหมายนะให้ให้มันมีความยุติธรรมจริงๆเหรอขอร้องค่ะ
ระบายออกมาเลยระบายออกมาเลย
มันมันไม่ใช่นะลูกกับตัวเล็ก ถ้าเรื่องอะไรนะคุยกันดีๆได้ คุณก็มีวุฒิการศึกษาที่สูง ทำไมถึงทำแบบนี้นะ อยากให้เขาตกนรกทั้งเป็น อยากให้เขาโดนประหารไปเลยนะพูดตรงๆ ให้โดนประหารไปเลย ให้ตายตามน้องพี่ไปเลย
อืม
น้องหายไปสามคืนติดต่อน้องก็ว่าหนูนอนอยู่สังฆา พี่เตือนแล้วว่าเขานะ มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่คนนะ ตั้งแต่แรกตั้งแต่น้องคบกับเขานะ บอกว่าเขาไม่ใช่คนนะไม่ใช่คนในความรู้สึกของพี่เซนส์มันบอก แล้วมันก็ใช่จริงๆนรก
อืม
ผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยและล่าสุดผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เล่าว่ายังไงบ้างเรื่องปลัดกับแฟนสาวที่ยิงกัน
ค่ะ ผู้ใหญ่
ช่วงนี้
ค่ะผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านวิลาศนะคะบอกว่าตอนที่มีเรื่องกับปลัดค่ะทางด้านของคุณกัลยาคนตายเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าปกติแล้วคนตายกับปลัดเนี่ยมักจะทะเลาะกันบ่อยถึงขั้นยิงปืนขู่ก็เคยมีมาแล้วด้วยค่ะ
แล้วครั้งนี้ก็ไปนัดเคลียร์กันข้างโรงพักวังม่วง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยิงผู้หญิงตายเลย
ตอนมีเรื่องกับปลัดเนาะแกก็มาอยู่นี่ เออมาสองสามวันเนี่ยไม่เห็นตัวแก
อืม
ไม่รู้ไปยังไง
อืม
แต่ลูกก็ไปเรียนที่สังขะลูกชายเมื่อก่อน
อืม แล้วเขาเคยแบบแบบมีปัญหาแบบแบบหนักๆมาก่อนไหมผู้ใหญ่
กับกับกับคนนี้นะ
กับประหลัดกับประหลัด
กับคนก่อเหตุหรือทะเลาะกันบ่อย
ใช่
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ต่างก็รู้ ทะเลาะกัน ถึงขั้นยิงปืน
อืม
หกประตูก็เคยได้ยินนะชาวบ้าน
บ้านหลังนี้เหรอ
บ้านหลังนี้ ตรงบ้านหลังนี้
อ๋อ เราก็ถือว่า เรารับได้ไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะผู้นำชุมชน
คือในเรื่องบางนี้เนี่ยเขาเขาเกิดขึ้นเขาก็เงียบกัน ในวงของของ ของเขาเขา เขาไม่เอาเรื่องเอาราวไปบอกผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้นะให้ดำเนินการหรือว่าดำเนินเรื่องอะไรอย่างนี้เพื่อขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
ชมครับแล้ววันนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะที่ทางปลัดไปยิงผู้หญิงเสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่าทางทีมข่าวช่องแปดเราก็ย้อนกลับไปว่าเฮ้ยก่อนที่ปลัดจะยิงทางด้านของคุณกัลยาตายเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะช่วงวันที่สิบเจ็ดมิถุนามันมีเหตุการณ์ปลัดเนี่ยไปซ้อมคุณกัลยานะฮะก่อนจะยิงมีภาพวงจรปิดด้วยให้ดูสักนิดหนึ่งเป็นยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพวงจรปิดที่ปลัด เอ็กซ์ หรือว่าปลัดถากูลเนี่ยนะคะก็ได้อยู่ในบ้านแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายคุณกัลยาค่ะมีทั้งการเตะกระทืบจนกระทั่งกระดูกของคุณส้มกัลยาซี่โครงหักไปสองซี่เนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพเนี่ยค่ะวงจรปิดในบ้านจะเห็นทางด้านของ
นี่ฮะ เราเคยเล่าข่าวนี้ด้วยใช่ไหม
ชายเมื่อสิบเอ็ดเป็นข่าวเมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่าน
นี่ฮะโดยเบื้องต้น
เนี่ยค่ะโดนถีบโดนผ้ลักคือเธอร่างกายเปลือยเปล่าอยู่ค่ะ
อุ ย เอาเหรอ
ใช่ค่ะเราก็ต้องมีเซ็นเซอร์เนี่ยนะคะ
นี่ฮะนี่คือตอนคุณกัลยาเธอยังไม่ตายนะฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้มาดักฆ่าโดยการน่าจะขอนัดเจรจากันแหละข้างโรงพัก ครับนี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่ปลัดซ้อมคุณกัลยาก่อนที่วันนี้จะลงมือฆ่าเนี่ยนะฮะถามว่าประเด็นเนี่ยคือคุณผู้ชมเปิดภาพวันนี้ที่เจอร่างคุณกัลยาข้างโรงพักเนี่ยเอาขึ้นมาคู่กันหน่อยครับทีมงาน เพราะตั้งแต่เราได้คลิปนี้มาเนี่ยนะฮะวันที่ปลัดซ้อมเธอในสภาพเปลือยเปล่าเนี่ยแล้ววันนี้เธอตาย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนบทสัมภาษณ์กลับไปเนี่ยช่วงวันที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องขอแก้ไขเธอโดนซ้อมสิบเจ็ดมิถุนาแต่เราไปสัมภาษณ์เธอคือสิบเอ็ดกรกฎาคมล่าสุดเนี่ยเราก็มีเสียงของเธอในอดีตนะฮะเดี๋ยวถ้าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งคือตอนที่คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายมือเนี่ยก็คือตอนส้มยังไม่ถูกยิงตายวันนี้เนี่ยนะฮะเราเองได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านส้มผมอยากจะย้อนสัมภาษณ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะวันนี้ปลัดเอ็กซ์ถึงฆ่าเธอส้มเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนตายบอกว่าจากในวงจรปิดตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยเห็นว่าปลัดเอ็กซ์กำลังแชทคุยกับใครก็เลยถามปลัดเอ็กซ์บอกว่าทำไมยังไม่นอนปลัดโมโหนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปลัดก็แต่งตัวออกจากบ้านซึ่งขณะปลัดกำลังขึ้นรถตัวเองเนี่ยก็คิดว่าปลัดเอ็กซ์หยิบกุญแจรถของตัวเองไปจึงไปขอกุญแจคืนปลัดเอ็กซ์ก็เลยเตะตัวเองต่อหน้าลูกตามในภาพวงจรปิด คุณผู้ชมเชื่อไหมนี่คือภาพสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้ววันนี้เธอตาย โดนฆ่าข้างโรงพัก โอ้โห คุณผู้ชมฮะอยากให้ฟังเสียงกัลยาก่อนที่เธอจะตายเธอพูดมาคำหนึ่งเหมือนเป็นลางสังหรณ์ตอนให้สัมภาษณ์โป้งพงศพัฒน์เธอบอกว่าไงมะปลัดบอกกับเขาว่าถ้าฉันฆ่าเธอก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เขาเลยต้องอยู่อย่างหวาดระแวงและวันนี้กัลยาตายแล้วนะฮะเมื่อตอนเย็นขอย้อนเสียงสัมภาษณ์กัลยาตอนที่คุยกับน้องโป้งหน่อยฮะ
ว่าเออแชทกับใครทำไมไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็ถามแค่นั้นนะคะ
ครับ
เขาก็ฟึดฟัดใส่เรา
อืม
แล้วก็ เออแต่งตัวออกจากบ้าน
ครับ
เราก็แล้วเขาก็ประมาณว่ากุญแจรถอยู่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็ เราก็นึกว่าเขาเอากุญแจรถไปเนาะเราก็ตามไปดึงเอากุญแจรถฉันคืนมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละค่ะโดนเขาตั้งทุบ ผลักล้มหัวไปฟาดโต๊ะแล้วก็ ต่อยที่หน้าแต่เราก็คิดว่ามีคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะทำร้ายร่างกายบ่อยเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม
แต่ครั้งนี้มันหนักที่สุด
ครับ
หนักที่สุดตรงที่ว่ามาทุบบ้านเรามา
อืม
มาเอ่อ
มาทำร้ายต่อหน้าลูกด้วย
ทำร้ายต่อหน้าลูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะส่งมาบอกว่า
อืม
เอ่อระวังตัวดีๆนะ
อืม
เอ่อทั้งแม่ทั้งลูก
ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่ส้มให้สัมภาษณ์กับเรา สิบเอ็ด กรกฎาคมย้ำนะฮะก่อนเธอจะตายเธอประกาศบอกกับทางช่องแปดด้วยว่าหลังจากเธอโดนซ้อมเสร็จเธอต้องหลบซ่อนตัวอยู่อย่างหวาดระแวงเพราะเธอไม่รู้ว่าปลัดเอ็กซ์จะมาฆ่าเธอวันไหน
ค่ะ
โดยวันนี้สุดท้ายสิ่งที่เธอให้สัมภาษณ์เราปรากฏว่าเธอถูกยิงตายจริงๆ
อืม
คือล่าสุดวันนี้ถ้าดูภาพตอนที่เขาคุมตัวเนี่ยนะฮะทางด้านของปลัดเอ็กซ์มาที่โรงพักคุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยน้องเดียณัฐพงษ์เนี่ยไปอยู่ที่โรงพักพอดีเลยในจังหวะที่เขากำลังเนี่ยฮะกำลังจะเอาปลัดเนี่ยนะฮะเข้าไปควบคุมขังเอาไว้นักข่าวแย่ไมค์อีกรอบหนึ่งหลังจากที่หิ้วตัวมาจากจุดเกิดเหตุปลัดก็ไม่ตอบนะฮะแล้วมีสีหน้าค่อนข้างเครียดนักข่าวพยายามสอบถามว่าวันนี้นัดคุยอะไรกันถึงมาข้างโรงพักสุดท้ายเจ้าตัวเงียบสิ่งที่ตอบได้วันนี้ก็คืออาวุธปืนฮะที่ปลัดถากูลหรือปลัดเอ็กซ์ยิงคุณกัลยาเป็นปืนจุดสามห้าเจ็ดมีเสียงที่นักข่าวเอามาแย่ปากถามนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
โกรธอะไรเขาพี่
ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น นี่คือตอนสอบตัวปลัดนะฮะและเอาเข้าห้องขังนะฮะเมื่อสักครู่นี้เลย
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมันมีหลักฐานคืออะไรนะครับเมย์
ก็คือทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไปดูรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ของทางด้านปลัด เอ็กซ์ ผู้ก่อเหตุนะคะที่เป็น ตอนที่ลงมือก่อเหตุค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยปรากฏว่าไปตรวจสอบก็ยังพบร่องรอยคราบเลือดของทางด้านผู้ตายก็คือนางสาวกัลยาอยู่นะคะเพราะว่าที่บริเวณเกียร์เนี่ยค่ะแล้วก็บริเวณที่ช่องวางแก้วน้ำเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นรอยคราบเลือดสีแดงอยู่นะคะแล้วก็ที่คอนโซลกลางก็มีเส้นผมของผู้ตายเนี่ย
โอ้ย
หล่นอยู่ด้วยค่ะ
ไม่แน่ใจว่ากระชากลากถูอะไรกันก่อนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
แล้วอาจจะเป็นเพราะน้องกัลยาไม่ยอมลงหรือไม่
ค่ะ
ก็เลยถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม คุณผู้ชมครับและเอาจริงเนี่ยนะวันนี้น้องกัลยาผมย้ำนะฮะถูกยิงในช่วงสาย
ค่ะ
แล้ววันนี้ตำรวจเพิ่งล็อกตัวทางด้านปลัดถากูลล่าสุดเนี่ยจริงๆมันจะมีแชทข้อความอันหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นแชทที่คุณกัลยาก่อนจะตายเคยส่งให้ช่องแปดนะฮะ
ค่ะ
โดยคุณกัลยาเนี่ยทักไปหาปลัดเอ็กซ์หรือปลัดถากูลประมาณว่าอยากจะให้โอกาสคุยกับทางปลัดแต่ทำไมปลัดเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะถึงไม่รับโอกาสนี้ ปรากฏว่านี่คือแชทฮะที่เขาพูดคุยกันอธิบายหน่อยเป็นยังไง
ฝั่งทางด้านของฝั่งทางขวาเนี่ยนะคะก็จะเป็น ทางด้านอ่ะฝั่งทางซ้ายค่ะเป็นคุณกัลยาผู้เสียชีวิตส่วนฝั่งทางขวาเนี่ยนะคะเป็นปลัด เอ็กซ์ ทางด้านของผู้ก่อเหตุนะคะที่เอ่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งของคุณกัลยาจะอยู่ฝั่งขวา
คืออย่างนี้เขาอ้าง เอาไม่เป็นไรครับประเด็นก็คือว่าสรุปสั้นๆเลยก็แล้วกันหลังจากนั้นเนี่ยจากการพูดคุยกันเนี่ยประเด็นก็คือว่าทางฝั่งของปลัดเองเนี่ยประมาณว่าเหมือนกับว่ากูไม่กลับไปเพราะประมาณว่าผู้หญิงเองเนี่ยเอาเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับไปร้องเรียนถูกไหมฮะ
อะค่ะ อ่ะ ไปแจ้งความค่ะ
เออไปแจ้งความแล้วปลัดเองก็ด่าน้องเนี่ยนะฮะในทำนองว่าลูกที่เกิดจากกูเนี่ยมันไม่ใช่มึงเนี่ยไปท้องกับใครนั่นคือเหตุผลที่ปลัดเองเนี่ยเขาก็เคยซ้อมน้องอย่างรุนแรงแต่ใครจะนึกน้องเองก็บอกกับเราก่อนตายสิบเอ็ดกรกฎาคมว่าหนูจึงหนีไงพี่ถ้าอย่างนั้นพอหนีเสร็จวันนี้ตายเลย
อืม ใช่ค่ะ อืม
ถูกปลัดฆ่าทิ้งแล้วนะฮะข้างโรงพักอ้าวทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือเหตุด่วนนะฮะเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบ